กราบสวัสดีวัยรุ่น Anime Last Stand อีกครั้งนะครับ อยู่กับผมนะครับ tunartempest นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับ วิธีการเตรียมตัวก่อนอัปเดตในส่วนของ ฮาโลวีน พาร์ท สอง นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของอัปเดต Rimuru Godly นะครับ เป็นตัวละคร Godly ที่คนเขาโหวตมาแล้วชนะนะผมนะ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวละครใหม่ที่จะมาในอัปเดตหน้าเลยนะครับ ซึ่งอัปเดตหน้าเนี่ยมาไม่อีกกี่วันแล้วนะผมนะ ไม่เกิน ห้า วันนะครับผมอัปเดตจะปล่อยแล้วนะผมนะ ซึ่งตอนนี้เกมได้ sneak หลายอย่างมากเลยนะครับผมนะ ก็วันเนี้ยผมจะมาสอนทุกคนนะครับว่าเราควรจะเตรียมความพร้อมยังไงนะ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเอ่อข้อมูลเนี่ยครับผมนะ ทั้งหมดที่ของในช่องเนี่ยครับผมนะ จะเป็นในคลิปเนี่ยใช่ไหมจะเป็นข้อมูลจากในส่วนของ Official นะครับ ก็คือเป็นข้อมูลของตัวเกมหลักที่เขาประกาศออกมาใน Discord เลยนะครับ ในส่วนของวิธีการเข้า Discord เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปสอนกันเลยนะครับวิธีการเข้า Discord นะ อ่ะก็มาในส่วนของวิธีการเข้า Discord นะครับ ให้เรามาหน้าตัวเกมนะครับ ก็คือหน้าของ Anime Last Stand แล้วนะ พอเลื่อนพอเลื่อนมาข้างล่างใช่ไหมครับ เราจะเห็นในส่วนของตรงนี้นะครับ Discord นะ ถ้าสมมุติอ่ะใครใช้เบราว์เซอร์นะครับ หรือว่าจะเป็น เว็บ Roblox เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นไงนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นในส่วนของเป็นเวอร์ชันโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะ ก็หลังจากที่เราอ่ะเจอหน้าของ Discord นะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วอ่ะมันจะเด้งเราไปในส่วนของ Discord หลักเลยนะผมนะ ซึ่ง Discord หลักของ Anime Last Stand เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Discord ที่ประเกมประกาศทุกอย่างมาเลยนะผมนะ ทุกอย่างในข้อมูลที่เกมประกาศเนี่ยจะเป็นอยู่ใน Discord หมดเลยนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ทุกคนน่ะลองไปฝึกใช้ Discord ดูนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวละครที่จะมาใหม่กันเลยนะผมนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดไปรูปให้เลยนะครับ จะได้ดูง่ายขึ้นนะ ก็มาถึงในส่วนต่อไปนะครับ เป็นสิ่งที่ตัวเกมประกาศในอัปเดตหน้านะครับผม ซึ่งเกมเขาได้ประกาศว่า เออ อัปเดตหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ฮาโลวีน พาร์ท สอง นะครับ Update เจ็ดสิบสาม is Halloween Part สอง นะครับ meaning this is also the update the Godly Poe is based on นะครับ ก็คืออัปเดตหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Godly Rimuru นะครับผม ก็ก็คือจะเป็น Rimuru เอ่อผมว่าน่าจะเป็นตัวเก่านะครับ แล้วก็ Evo มาได้ในส่วนของตัวเก่าเนี่ย เราก็ต้องรอให้เกมเขาประกาศมาว่ามันจะหายังไงนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมบอกได้การันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าตัวเนี้ยสามารถ Evo จากร่างเก่าได้แล้วร่างเก่าเราสามารถหาได้ในจากฮาโลวีนนี้นะครับผมนะ ซึ่งใครที่ไม่มี Rimuru ยังไม่ต้องไปหาจากไหนนะครับ ไม่ต้องไปหา trade หานู่นหานี่หานั่นนะครับ เรารออัปเดตดีกว่าโอเคไหมเพราะว่า Rimuru ผมว่าเป็นตัวเก่าแน่นอน คล้ายๆกับในส่วนของอารูคาดนะครับที่อารูคาดอ่ะจะเป็นตัวเก่าแล้วเอาตัวเก่ามาอีโวตัวใหม่จะรวมเป็นตัวใหม่จะได้ buff เดิมนะครับประมาณนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวถ้าใครงงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าจะแบบไหนนะโอเคไหมก็คล้ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัว Rimuru นะใช่คล้ายๆอารูคาดนี่แหละโอเคไหมก็มาถึงในส่วนต่อไปนะครับที่เขาประกาศอีกรอบนึงครับก็คือจะเป็นในส่วนของ Rimuru เนี่ยเป็นตัว Godly ใช่ไหมซึ่ง ตัวละครเนี่ยจะได้ในส่วนของร่าง shiny ไปด้วยนะครับ นี่เห็นไหม Meanwhile Rimuru has officially claimed victory as the chosen godly unit winning the recent poll. Rimuru will receive the shiny as well and the godly theme event ก็คือ Rimuru อ่ะจะได้ร่าง shiny ด้วยนะครับผม And also due to amount of character and player really wanting this, we also decided to bring along four additional character that didn't win the poll ก็คือพวกตัวละครที่เกมเปิดโหวตนะครับในส่วนของ Godly นะ พวกเนี้ยจะได้เข้ามาในเกมเลยนะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่ร่าง Godly แต่ว่าจะเอาเข้ามานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวอย่างเรื่องกูเรลากันนะครับผมโอเคไหมก็คือที่เขา spoil sneak มาแบบเนี้ยตัวละครกูเรลากันก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมตัวเนี้ยก็คือตัวละครที่โหวตในส่วนของ Godly ที่จะมาแล้วเขาแพ้นะ ก็คือเกมอ่ะเขาจะเอามา สี่ ตัวใช่ไหมที่ไม่ได้โหวตชนะ แต่ว่าเหมือนจะเลือกเยอะเข้าใจไหมครับเห็นไหมดูจากผลโหวตโพลที่ผมโชว์ให้เนี่ยก็คือเอ่อตัวตัวละครจากกูเรลากันเนี่ยจะได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งผมคิดว่าพวกตัวละครพวกเนี้ยอาจจะได้เพิ่มอีกนะครับผมนะเพราะว่าคาเนกิเขาเอาเข้ามาแล้วใช่ไหมตัวละครที่รองมาก็จะเป็นพวกเอ่อซูเปอร์ไซย่าสี่โกจิต้าไออุนโกอะไรแบบนี้ที่เขาอาจจะเอาเข้ามานะครับลองมาจากไอ้พวกกูเรลากันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับตัวละครที่จะเอาเข้ามานะครับผมโอเคไหมมาในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของ Event Game Mode ใหม่นะครับผมนะซึ่ง game mode เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน Easy นะครับซึ่งเวอร์ชันง่ายกว่าเป็นของโลกหนึ่งโดยเฉพาะนะครับผมโอเคไหมจะเป็นฮาโลวีนอีเวนต์เหมือนกันแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เลยนะครับแปลว่าคนที่แบบเพิ่งกลับมาเล่นแบบตั้งแต่โลกหนึ่งเลยแบบไม่รู้วิธีเล่นอะไรพวกเนี้ยเราสามารถรอให้อัปเดตหน้ามาได้นะครับแล้วอัปเดตหน้าเนี่ยมันจะทำให้ผู้เล่นใหม่อะเล่นสบายขึ้นนะครับแม้ว่าคุณจะเข้ามาเกมไม่ถึง สามสิบ นาทีนะครับแต่ว่าเราสามารถเข้าเล่นในส่วนของโหมดใหม่นี้ได้เลยโอเคไหมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเออในส่วนของของ game mode ที่จะมาใน part สองนะครับซึ่งอันนี้คือผมบอกว่าผมบอกเลยว่าดีมากนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะใครไหมใครที่เพิ่งกลับมาเล่นผมแนะนำว่ารออัปเดตหน้าแล้วก็กลับมาเล่นดีกว่านะประมาณนี้เลยโอเคไหมเพราะว่าโลกหนึ่งเนี่ยมันจะได้ของอะไรเพิ่มเติมนี้ด้วยครับประมาณนี้เลยนะมาในส่วนของต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ currency ใหม่นะครับผมโอเคไหมซึ่ง currency ใหม่เนี่ยเราจะสามารถแลกเปลี่ยน currency เก่าได้นะครับสำหรับใครที่เคยเล่นฮาโลวีน part ก่อนมานะครับก็จะเป็นส่วนของฮาโลวีนปีที่แล้วนะจะมีส่วนของ currency ที่มีชื่อว่า Pumpkin Essence นะครับ Pumpkin Essence เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นไงนะส่วน Pumpkin Essence เนี่ยจะสามารถใช้ในส่วนของ Pumpkin เอ่อ Event part นี้ได้นะครับซึ่งเป็นอีเวนต์ใหม่นะโอเคไหมเราสามารถเอาของเก่าอ่ะมารวมกับของใหม่ได้สำหรับคนที่มีอยู่แล้วใช่ไหมก็คือเก็บไว้นะอย่าไปขายอย่าไป trade นะผมนะแนะนำให้เราเก็บไว้ก่อนใช่ไหมเผื่อมันใช้เยอะนะประมาณนี้เลยนะโอเคไหมเพราะว่าเกมอ่ะที่เกมเขาประกาศมาแบบเนี้ยเพราะว่าเขาจะทำให้ผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่อ่ะที่แบบเพิ่งเลิกเล่นแบบไปนานแบบประมาณปีหนึ่งอ่ะกลับมาเล่นได้นะครับโอเคไหมประมาณนี้เลยนะก็ของที่จะ drop challenge เลยพวกนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยประมาณนี้สำหรับในส่วนของ ฮาโลวีน พาร์ท สองนะก็มาในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ตัวละครที่จะโดน rework นะครับผมนะ ซึ่งผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าตัวละครน่ะที่จะโดน rework จะเป็นยังไงนะครับผมนะ ซึ่งตัวละครพวกเนี้ยจะเป็นในส่วนของ Godly ที่ให้โหวตนะครับในการโดน rework นะ ซึ่งตัวละครที่จะโดน rework เนี่ยจะเป็นส่วนของ Godly กาโร่นะครับ อันนี้โอกาสโดน rework สูงมากเลยครับ เพราะว่าผลโหวตเนี่ยกาโร่นี่คือนำขาดเลยนะครับเห็นไหมคือเราลงมาเป็นโกคูเป็นเอ่อ ซูคุนะแล้วก็เป็นชินระนะครับผมอันนี้คืออาจจะโดน rework ได้แต่ว่าผมว่าโอกาสที่โดนสูงสุดอาจจะเป็นกาโร่โอเคไหมคือถ้าสมมติอ่ะมันจะ rework อ่ะมันจะ rework สองตัวนะครับประมาณกาโร่กับโกคูแบบนี้เลยหรืออาจจะ rework ตัวเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าการ rework Godly ตัวหนึ่งอ่ะใช้เวลาค่อนข้างนานมันต้องไปนั่งคิดในส่วนของ leader skill แล้วก็ passive อะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะซึ่งผมคิดว่ากาโร่จะโดน rework แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าโกคูนี่คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับสำหรับใครที่มีกาโร่เราสามารถสุ่มอัปเกรดได้เลยนะใครที่ไม่มีเราก็เก็บไว้นะผมประมาณนี้เลยนะส่วนใครที่คิดว่าโกคูจะโดน rework ไหมส่วนตัวผมห้าสิบ ห้าสิบนะครับไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าจะโดนไหมโอเคไหมแต่ว่าโอกาสโดนอ่ะค่อนข้างสูงเลยนะผมโอเคไหมก็ตามกาโร่ไปติดๆเพราะว่าผลโหวตนี่คือสูงมากเลยครับประมาณนี้เลยนะมันในส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวละคร Extreme Boost นะครับพวกตัวละครพวกเนี่ยก็จะมาในอัปเดต เจ็ดสิบสี่นะครับก็คือหลังอัปเดตริมูรุนะในส่วนของ Rework Godly แล้วก็เป็นตัวละคร Extreme Boost นะครับซึ่งตัวละครพวกเนี่ยจะได้ผลโหวตก็คือเรียงตามนี้เลยนะครับอย่างเช่นเบนิมารุเนี่ยจะชนะผลโหวตเป็นตัวละครที่ได้ Extreme Boost คล้ายๆกับในส่วนของเรนโกคุหรือว่าจะเป็นตัวละครแบบม้ากะโหลกนะครับประมาณนี้เลยนะพวกเนี่ยจะได้ในส่วนของ Extreme Boost มานะครับผมในอัปเดต เจ็ดสิบสี่นะก็คือหลังอัปเดตริมูรุโอเคไหมตัวละครที่จะได้เนี่ยก็จะมีเบนิมารุมีในส่วนของเกมมี่นะครับผมนะแล้วก็เป็นโจลูโน่แล้วก็เป็นโจทาโร่นะครับและก็อาจจะเป็นดานเต้นะครับเพราะว่า ห้า ตัวละครเนี่ยจะเป็น ห้า ตัวละครที่ผลโหวตเยอะสุดนะครับถ้าสมมุติอ่ะเราลองไปดูจริงๆนะครับเห็นไหมจะมีผลโหวตเขียนว่า สองหมื่นเก้าพัน เอ่อหกสิบเก้าโหวตอยู่นะครับอันนี้คือจำนวนคนที่โหวตนะครับคนที่โหวตมีแสนกว่าคนนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะครับก็ตัวละครที่จะได้ Extreme Boost จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็มาในส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของ Quality of Life นะครับอันนี้ก็คือเกมอ่ะให้โหวตเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม อ่าก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ Quality of Life ของเกมที่จะเอาเข้ามานะครับไม่ใช่อัปเดตนี้นะครับไม่ใช่อัปเดต เจ็ดสิบสี่อะไรพวกนี้นะเป็นอัปเดตที่คาดว่าน่าจะมาอีกใช้เวลาประมาณสักเดือนหนึ่งในการทำนะครับผมนะซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่ทำยากระดับเลยนะครับผมนะก็เริ่มจากอันแรกเนี่ยครับจะเป็นในส่วนของการ buff unit unit index นะครับก็คือการหาตัวละครอะไรพวกเนี้ยก็เกมอ่ะเขาจะ reset unit index นะครับอันนี้ถ้าถามผมว่าจะมาวันไหนนี่ผมไม่สามารถตอบตามตรงได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่วงในนะผมประมาณนี้เลยโอเคไหมแต่ว่า Unit Index เนี่ยหรือว่าเก็บตัวละครพวกเนี้ยเขาจะ reset แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้เราสามารถหา reroll ได้เพิ่มอีกเป็นพันเลยนะประมาณนี้เลยนะอันต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ EZA Dueling Quality of Life Update นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของการ buff ตัวละครนะครับก็คือเอาตัวละครอ่ะไปลงด่านนั้นใช่ไหมเสร็จแล้วเรา evo ตัวละครเพิ่มอีกขั้นทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้นประมาณนี้นะครับผมนะพวก EZA Update เนี่ยจะมาในส่วนของ Quality of Life Update นะครับก็คือจะเป็นอัปเดตเป็นอัปเดตนะครับอ่าผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมนะก็คือ Quality of Life Update เนี่ยมันจะมาหลังจากที่อัปเดตหลักมานะครับก็อย่างเช่น ล่าสุดนะครับจะเป็นในส่วนของอัปเดตฮาโลวีนนะครับ เสร็จแล้วจะเป็น Quality of Life คือในส่วนของโตเกียวกูลแล้วก็เป็นฮาโลวีน พาร์ท สองนะครับ แล้วก็เป็น Quality of Life อันหนึ่งนะครับผม ก็คือ Quality of Life เนี่ยจะสลับกับในส่วนของอัปเดตหลักนะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเคไหมก็เราสามารถหาตัวละคร EZA ได้หลังจากนี้นะครับผม ซึ่งอัปเดต เจ็ดสิบสี่ เนี่ยเป็นอัปเดต Quality of Life นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวละครที่เอ่อได้ buff EZA มานะครับ ก็ตามที่ผมบอกไปเลยครับ จะมีตัวอะไรบ้างประมาณนี้เลยครับผม ก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะมี cutscene เพิ่มใน Last Stand ไหมก็คือพวกเหมือนแบบ cutscene ตัวละครอะไรพวกนี้คล้ายๆกับ Vanguard นะครับ เกมก็ถามว่าอยากให้มีเพิ่มไหม ก็เกมเขาอ่ะบอกว่า เออ เราจะทำให้มีเพิ่มนะ แต่ว่าเราจะเอาตัวละครที่มีอ่ะน้อยลงนะ ก็คือเขาจะเอางบประมาณอ่ะไปเสริมในส่วนของ cutscene มากกว่าเอาตัวละครแบบ ห้าหก ตัวมารวมกัน แล้วก็ทำให้ meta คือแบบพังพินาศแบบนี้ครับผมนะ คือเกมเขาจะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ cutscene ที่จะเข้ามานะทำให้บางทีอ่ะเวลาเกมมันอัปเดตใช่ไหมเอ่อพวก power creep อะไรแบบนี้อาจจะมีน้อยลงนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่ม cutscene แต่ว่าลดตัวละครที่จะเพิ่มลงมานะผมประมาณนี้เลยก็ยกตัวอย่างจะเป็นในส่วนของอัปเดตล่าสุดนะครับจะเป็นอัปเดตของคาเนกินะก็นั่นจะมีตัวละครแค่ สาม ตัวนะครับแต่ว่าเขาอาจจะเพิ่ม cutscene มาในอนาคตประมาณนี้นะครับผมอันต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ force banner ก็คือบังคับ banner บังคับตู้ตัวละครให้มันอยู่หน้าตู้นะครับแบบเนี้ยก็คือเกมเขาจะเอ่อหลังจากเนี้ยเกมเขาน่าจะบังคับตัวตู้ให้มันเป็นตัวละครที่อัปเดตมาแล้วก็คืออย่างเช่นอาริมะประมาณนี้เลยนะครับผมประมาณนั้นเลยนะก็อันต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของการย้าย shiny นะครับอันเนี้ยเกมเขาน่าจะเอาเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอันเนี้ยไม่มั่นใจว่าจะเอามาอัปเดตไหนครับอาจจะมา เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก ประมาณนี้แต่ก็เอาเข้ามาแน่นอนนะครับประมาณนี้เลยนะ อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ EZA Banner นะครับก็คือ พวกตู้ banner เนี่ยจะเป็นในส่วนของตู้ตัวละครที่สามารถ EZA ได้นะครับอันเนี้ยก็คือเราสามารถไปสุ่มหาตัวละครอ่ะที่ปลด EZA นะครับในตู้ได้เลยนะแต่ว่าเออมันจะใช้แบบค่าซื้อแบบเหมือนค่าสุ่มอะครับแพงขึ้น สิบ เท่าประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็ยกตัวอย่างจะเป็นเบนิมารุเนี่ยอาจจะมีหน้าตู้โอเคไหมพอเราสุ่มปั๊บของมันอาจจะใช้แพงขึ้นแต่ว่าเราเอาไป EZA ได้เลยโอเคไหมเราไม่ต้องแบบไปนั่งรอให้เบนิมารุมันรีหน้าตู้อะไรประมาณนี้นะผมนะก็ในส่วนในส่วนของ Quality of Life จะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวเราตัดไปอีกทีนึงครับผมนะเพราะว่าอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญในส่วนของอัปเดตนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกเรื่องนึงนะครับผม ก็มาถึงในส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวละครที่ควรจะหาก่อนอัปเดตนะครับซึ่งตอนเนี้ยที่ผมไปนั่ง list มาใช่ไหมผมแนะนำให้หาอยู่สักประมาณ แปด ตัวนะครับอันนี้คือที่จำเป็นจริงๆนะก็จะเป็นในส่วนของ Naruto Godly แล้วก็เป็นในส่วนของ Johnny Godly นะครับผมนะเพราะว่าสองตัวเนี้ยก็เท่าที่ทุกคนรู้อยู่นะครับว่าตัวสองตัวนี้มันโกงมากขนาดที่แบบวางแล้วมันชนะเกมเลยนะผมนะก็ตัวต่อไปจะเป็นในส่วนของลูลุสแล้วก็เดซันนะครับอ่าลูลุสนี่ก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้ใช้กันบ้านแล้วก็ตัวแบกด่านนะครับประมาณนี้เลยในส่วนของเดซันเนี่ยทุกคนก็รู้เหมือนกันนะครับเป็นในส่วนของตัวละครที่เอาไว้ใช้ตีบอสเลยนะเพราะว่าตัวละครเนี่ยสามารถเก็บ stack จากบอสได้เรื่อยนะก็ ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นของเอโต้นะครับเอโต้นี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นส่วนของเบนิมารุเกมมี่แล้วก็โซโลโน่นะครับที่ผมเอา สาม ตัวนี้เข้ามาใน list นะครับเพราะว่า สาม ตัวเนี่ยเป็น สาม ตัวละครที่จะได้ Extreme Boost ในส่วนของ Update 74 นะครับซึ่งเป็นอัปเดตหลังจาก Godly Rimuru นะซึ่งผมแนะนำให้เราอะหาไปก่อนนะครับเพราะว่าตัวละครอย่างม้าใช่ไหมที่เราไปดูมันปลด EZA มาจะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับถึงแม้จะไม่ได้เก่ง top meta ขนาดที่แบบเออใช้แล้วมันตีนู่นตีนี่ตีนั่นแบบแป๊บเดียวตายแต่ว่าม้าก็เป็นหนึ่งในตัวที่แรงมากเลยนะผมแล้วก็ meta มากเลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับที่ผมแนะนำนะ ก็ส่วนตัวก็คิดว่าเราอะไปนั่งปลดตัวละคร EZA ดีกว่านะครับผมเพราะว่าพวกตัวละคร EZA เนี่ยมันได้ใช้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะซึ่งสามตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ผมว่าน่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วโอเคไหมก็จะเป็นเบนิมารุเกมมี่แล้วก็โจโน่นะครับที่เขาโหวตกันชนะนะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับผมสำหรับ buff กิจเนี่ยจะใช้ให้ตัวอะไรดีนะครับ อ่ะก็มาถึงในส่วนของน้ำยา buff กิจใช้ให้ตัวอะไรดีนะครับก็ที่ผม list มานะครับจะเป็นในส่วนของพวกตัวละคร Godly เป็นหลักนะครับแล้วก็ตัวละครเงินนะตัวละครที่ผมแนะนำให้เรายัด buff กิจให้มากสุดนะครับจะเป็นในส่วนของตัวละครเงินนะเพราะว่าเงินเนี่ยเราได้ใช้ทุกด่านอยู่แล้วแต่ว่าใครที่ไม่อยากใช้ตัวเงินคิดว่าเออเราได้ลดคอร์สมาแล้วก็ได้กระเป๋ามาพอแล้วก็เรายัดให้ Godly เลยนะครับส่วนตัวคิดว่า Godly ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนครับเพราะว่าเท่าที่เราเห็นมาใช่ไหม Godly มันจะมีในส่วนของการ rework ตัวละครเรื่อยๆไม่ก็ buff ตัวละคร nerf ตัวละครมาเรื่อยๆนะผมมานั่นเองเลยนะเอ่อซึ่งผมแนะนำให้เราไปยัด Godly นะครับตัวอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะแต่ส่วนตัวคิดว่าตัวใหม่ๆจะดีกว่าตัวเก่านะครับผมประมาณนี้เลยเราอาจจะยัดให้กาโร่อาจอาจจะยัดให้ตัวนู้นตัวนี้นั้นได้หมดเลยนะครับอันนี้คือผมแนะนำเลยครับเพราะว่า Godly เนี่ยมันได้ soul ใหม่มาหรือว่าจะเป็น rework buff อะไรพวกนี้มาเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคไหมก็พวกตัวละครระดับ rare แบบธรรมดาสีแดงจะเป็นแบบสีแดงสีรุ้งอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยได้ buff ครับผมหรือว่าถ้าได้มันจะยากมากเพราะว่าเวลามันโดน buff ทีหนึ่งมันต้องไปปลด EZA ไงโอเคไหมซึ่งผมแนะนำให้เรายัด Godly ดีกว่านะผมนะก็มาในส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของการฟาร์ม reroll นะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดตารางให้ดูนะครับว่า reroll ฟาร์มจากไหนดีสุดนะในส่วนของการฟาร์ม reroll เนี่ยจะเป็นฟาร์มจากในส่วนของ raid Minos Forest นะครับซึ่งใครที่อยากได้ในส่วนของเจาะลึกนะครับผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับผมโอเคไหมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับคลิปเนี่ยเราสามารถไปนั่งดูได้นะครับผมโอเคไหมเพราะว่าคลิปเนี่ยผมก็อธิบายไปทุกอย่างว่าเออ reroll เราสามารถหาจากไหนได้บ้างนะครับผมโอเคไหมประมาณนี้เลยนะครับก็มาถึงในส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของการฟาร์มไข่มุกนะครับในส่วนของการฟาร์มไข่มุกเนี่ยเราสามารถหาจากไหนได้บ้างนะครับก็จากที่ผมไปลองคิดมานะครับสิ่งที่หาได้ไวสุดจะเป็นในส่วนของการลงเอ่อ boss rush raid แล้วก็ survival แล้วก็เป็น dungeon นะครับซึ่งสิ่งเนี่ยเราสามารถซื้อจากใน shop ได้นะครับอันนี้ผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วสำหรับการหา pearl นะครับจะเป็นคลิปเดียวกับในส่วนของการหา reroll เลยนะผมประมาณนี้เลยนะเราก็สามารถไปนั่งดูกันได้นะครับผมสำหรับในการหา pearl แล้วก็หา reroll นะครับประมาณนี้เลยนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปต่อนะครับผมถ้าหลังจากที่เกมมันอัปเดตนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเกมอัปเดตเลยดีกว่าผมโอเคไหมในส่วนของ trailer เนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงในท้ายเลยครับผมนะ trailer ก็น่าจะวันสองวันก่อนอัปเดตประมาณนี้ก็วันอาทิตย์หรือวันจันทร์ประมาณนี้น่าจะได้ trailer ไม่ก็ได้อัปเดตแล้วครับผมก็เดี๋ยวผมมา live stream ในส่วนของเกม Last Stand ประมาณช่วงวันนั้นนะผมนะ เดี๋ยวเจอกันครับผมบ๊ายบาย